เมนูรายได้ของฉัน สมาชิกสามารถเข้าไปตรวจสอบรายได้ในรายการของตนเองและลูกทีมของตนเอง รวมถึงรายได้จากผลตอบแทนพิเศษได้ง่ายๆจากเมนูนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 กดเมนูรายได้ของฉัน ขั้นตอนที่ 2 เลือกเดือนที่ต้องการดูข้อมูล รายได้เท่ากับผลรวมของค่าผลตอบแทนสุทธิณเดือนที่เลือก ยอดขายจะเท่ากับผลรวมของค่าเบี้ยสุทธิณเดือนที่เลือกค่ะ เดือนที่เลือกใช้ในการดึงข้อมูลที่มีการจ่ายผลตอบแทนจริงณเดือนนั้น เป็นรายได้ที่สมาชิกได้รับณเดือนนั้น จากการขายทั้งจากเงินสดและเงินผ่อน โดยมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ กรณีเงินสดทำการขายณเดือนที่เลือก สมาชิกจะได้รับค่าคอมมิชชั่นในเดือนที่เลือก กรณีเงินผ่อนจะมีการนำเข้าข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่แอดมิน ซึ่งทางสมาชิกจะได้รับค่าคอมมิชชั่น 2 รอบต่อเดือน ได้แก่ รอบจ่ายดิวที่ 15 ของเดือนที่เลือก จากการขายวันที่ 16-31 ณ เดือนก่อนหน้า รอบจ่ายดิวที่ 25 ของเดือนที่เลือก จากการขายวันที่ 1-15 ณ เดือนที่เลือก หากมีการจ่ายรอบพิเศษณเดือนที่เลือก จะถูกนำยอดนั้นมารวมด้วยค่ะ เมื่อคลิกเมนูรายได้จากยอดขายของฉัน ระบบจะทำการแสดงรายละเอียด รายได้จะเท่ากับผลรวมค่าตอบแทนสุทธิ ณ เดือนที่เลือก ในส่วนที่ 2 ระบบจะทำการแสดงรายละเอียดกรมธรรม์และคำนวณค่าตอบแทน แต่ละกรมธรรม์สามารถเรียกเอกสารแบบรายงานได้ค่ะ